สาวคาใจรพ คลอดลูกสาว 4 วันดับผลชันสูตรไม่ตรงนิติเวชไม่แจงไม่เผาหนุ่มสาวคาใจรพ ลูกสาวคลอดได้ 4 วันสิ้นใจลาโลกหลังคลอดเห็นหน้ากันได้ชั่วโมงเดียว ระบุติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ผลชันสูตรอีกโรงพยาบาลกลับไม่ใช่จากกรณีมีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ข้อความระบุว่าลูกสาว น้องลิสา เสียชีวิตหลังคลอดได้เพียง 4 วันโดยหลังคลอด 1 ชั่วโมงพยาบาลแจ้งว่าอุณหภูมิร่างต่ำออกซิเจนในร่างกายต่ำต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเด็กออกมาได้ 4 วันคลอดเมื่อวันที่ 6 เมษายน ตั้งแต่คลอดไม่ได้เห็นหน้าลูกไม่ให้เข้าเยี่ยมไม่ให้เจอจนวันที่ 10 โรงพยาบาล โทรบอกลูกอาการทรุดลงอยู่ห้องไอคูและเสียชีวิตในเวลาต่อมาหมอแจ้งติดเชื้อในกระแสเลือดแต่ผลชันสูตรออกมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตว่าเลือดออกจากโพรงสมองโดยเรื่องนี้เมื่อเวลา 14 นาฬิกา วันที่ 17 เมษายน 2564 ที่ศาลา 2 วัดไทรน้อย ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี นายวิริศพลอายุ 25 ปี และนางสาวกนิกาอายุ 26 ปี พ่อแม่น้องลิสาได้เปิดเผยเรื่องที่เกิดขึ้นว่า ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี จากนั้นน้องลิสาอายุ 4 วันได้เสียชีวิตลงในวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาทำให้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตและอยากจะให้โรงพยาบาลออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนางสาวกนิกล่าวว่า เมื่อวันที่ 6 เมษายน 64 ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล หลังจากลูกคลอดออกมาแล้วประมาณ 1 ชั่วโมงพยาบาลเข้ามาแจ้งกับว่าลูกมีอุณหภูมิในร่างกายต่ำ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและต้องพักรักษาตัวในห้องแรกเกิดจนวันที่ 10 เมษายนลูกสาวได้เสียชีวิตโดยโรงพยาบาลระบุสาเหตุมาจากการติดเชื้อในกระแสเลือด แต่เราได้ส่งศพน้องไปตรวจอีกครั้งที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตผลการชันสูตรศพออกมาว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากเลือดออกในโพรงสมองทำให้เราติดใจผลการชันสูตรของทั้งสองโรงพยาบาลว่าทำถึงไม่เหมือนกัน จึงอยากให้โรงพยาบาลที่ไปคลอดออกมาชี้แจงเรื่องนี้ และได้ปรึกษากับญาติแล้วว่าจะเก็บศพน้องเอาไว้ก่อน จะยังไม่ทำพิธีฌาปนกิจเพื่อรอผลการชี้แจงจากโรงพยาบาล ก่อนหน้านี้ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อหาเราเข้าไปพูดคุย แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัดต้องนัดคุยกันอีกครั้งแต่ยังไม่ระบุวันเวลาที่แน่นอน ที่สงสัยก็คือหนังสือที่ยอมให้รักษาน้องลลิสา เราเซ็นวันที่ 6 เมษายน 64 และมีการแก้ไขเป็นวันที่ 8 เมษายน 64 และวันดังกล่าวมีการเจาะไขกระดูกสันหลังของน้อง แต่ไม่แจ้งให้ญาติทราบเราจึงยังไม่ฌาปนกิจน้องในวันนี้ จะเก็บศพเอาไว้ที่ศาลาวัดจนกว่าโรงพยาบาลจะชี้แจงให้ครอบครัวเราหายข้อข้องใจ แม้จะเสียต้องรับภาระค่าใช้จ่าย ค่าศาลาค่าไฟฟ้าค่าดูแลก็ตามเรามีลูกชาย1คนอายุ4ปีลูกสาว1คนอายุ2ปีทั้งสองคนก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ครั้งนี้เราต้องมาสูญเสียลูกสาวจึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวของเราด้วย ด้านเจ้าหน้าที่ดูแลศาลา2ระบุว่าศพของน้องเข้ามาเมื่อวันที่ 12 เมษายน 64ที่ผ่านมาจะสวด3คืนแล้วเผาแต่ว่าติดในช่วงสงกรานต์จึงเลื่อนมาเผาวันนี้ตนก็มาจัดศาลาจะมีเลี้ยงพระก่อนเผาเตรียมอาสนะเตรียมรถเข็นศพเรียบร้อยแล้วแต่ทางพ่อและแม่ของน้องได้เดินมาบอกว่า ของเผาไว้ก่อนเนื่องจากสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของน้องและขอเก็บศพน้องไว้ที่ศาลา2ก่อนตนได้บอกกับพระครูไพบูลย์อาทรกิจแล้ว